ไมเกรน อาหารบางอย่างอาจเป็นตัวกระตุ้นโดยไม่รู้ตัว ผู้ที่มีอาการไมเกรนมักให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและการจัดการความเครียด แต่หนึ่งในปัจจัยที่มักถูกมองข้ามคืออาหาร เนื่องจากอาหารบางชนิดมีสารกระตุ้น หรือมีผลต่อหลอดเลือดในสมอง ซึ่งอาจเป็นตัวจุดชนวนให้อาการไมเกรนกำเริบขึ้นได้ อาหารต้องห้ามที่ผู้มีไมเกรนควรหลีกเลี่ยง 1. อาหารหมักดองหรือชีสเก่า อาหารเหล่านี้มักมีสารไทรามีน ซึ่งมีผลต่อการหดขยายของหลอดเลือด อาจกระตุ้นให้เกิดไมเกรนได้ 2. ของหวานจัด หรือน้ำตาลทรายขาว ระดับน้ำตาลในเลือดที่ผันผวนจากการบริโภคน้ำตาลมากเกินไป อาจทำให้สมองขาดพลังงานชั่วขณะ กระตุ้นอาการปวดศีรษะได้ 3. คาเฟอีนในปริมาณสูง แม้คาเฟอีนจะช่วยบรรเทาไมเกรนในบางราย แต่ในผู้ที่ไวต่อสารนี้ การได้รับมากเกินไปกลับเป็นตัวกระตุ้นโดยตรง 4. ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตบางชนิดมีทั้งไทรามีน คาเฟอีน และเฟนิลเอทิลามีน ซึ่งทั้งหมดล้วนมีบทบาทในการกระตุ้นไมเกรน 5. อาหารที่มีผงชูรสหรือสารกันบูด สารเคมีเหล่านี้มักพบในอาหารแปรรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรืออาหารสำเร็จรูปบางชนิด มีผลกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง และกระตุ้นอาการปวดศีรษะในผู้ที่ไวต่อสาร แม้การหลีกเลี่ยงอาหารบางชนิดจะช่วยลดโอกาสการเกิดไมเกรนได้ แต่หากไมเกรนยังเกิดซ้ำๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อบางจุดยังตึงเกร็ง และระบบไหลเวียนยังไม่สมดุลค่ะ ที่ Siri Care Center เราให้การดูแลไมเกรนด้วยศาสตร์บำบัดที่ไม่พึ่งยา เช่น การกัวซาเพื่อเปิดระบบไหลเวียน การขยี้เส้นแนวกล้ามเนื้อลึก และการเขี่ยเส้นระบบประสาทเฉพาะจุด การกดจุดที่สัมพันธ์กับอวัยวะภายใน เพื่อปรับสมดุลระบบย่อยอาหารและหลอดเลือดร่วมด้วย หากคุณกำลังเผชิญกับอาการไมเกรนที่ไม่สามารถควบคุมด้วยยาเพียงอย่างเดียว Siri Care Center ช่วยคุณจัดการกับต้นเหตุของไมเกรนด้วยแนวทางที่เป็นธรรมชาติได้ค่ะ Inbox สนใจทดลองการกัวซา บวกขยี้เส้น บวกเขี่ยเส้นเฉพาะจุด ที่ Siri Care Center สถาบันสร้างอาชีพ ปรึกษาและนัดหมายได้ที่ Siri Care Center ซอยศรีนครินทร์ 40 ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ